เมื่อวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ สอง กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ พุทธศาสนิกชน จำนวนมากทีเดียวครับ ได้มาพร้อมใจกันประกอบพิธีตักบาตรถวายแด่คณะสงฆ์ เนื่องในวันอาทิตย์ต้นเดือน ณ บริเวณทางเข้าห้าสภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย หรือบ้านแก้วเรือนทองของคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระครูวิบูลย์นิติธรรม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ให้ความเมตตาเป็นประธานสงฆ์ พร้อมด้วยคณะท่านประธานบุญพิธีนะครับ อนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรสมชายจงวัดผล และกัลยาณมิตรบุญยวีศรีประเสริฐยิ่ง โดยภายในงานครับ ทุกท่านได้พร้อมใจการกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า พร้อมกันนี้คณะท่านประธานบุญพิธีนำทุกท่านกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ท่านประธานสงฆ์กล่าวสัมโมทนียกถา คณะท่านเจ้าภาพกรวดน้ำรับพรพระเป็นภาษาบาลี จากนั้นนะครับทุกท่านเมื่อได้รับพรพระเป็นภาษาบาลีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เข้าสู่ช่วงเวลาของการตั้งจิตอธิษฐานก่อนน้อมถวายทาน โดยพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับได้แปรแถวเพื่อรับบิณฑบาตจากพุทธศาสนิกชนทุกท่าน สำหรับกิจกรรมการตักบาตรพระในวันอาทิตย์ต้นเดือนนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ส่งเสริมวัฒนธรรมชาวพุทธให้เข้มแข็ง สืบสานอริยประเพณีของการทำบุญตักบาตรให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป
สำคัญนะคะ อำนาจบุญตรงนี้และที่สำคัญนะคะ
นอกจากนี้ยังเป็นไปเพื่อส่งเสริมสถาบันครอบครัว
ให้เรา สำรวจตัวเราเองดู
ให้พ่อแม่ลูกมีกิจกรรมในการสร้างครอบครัวอบอุ่น
ว่าบุญที่เราได้ทำในปัจจุบันนะคะพอถึงช่วงเวลาที่ให้นั่งหลับตาก็กลับลืมตา
โดยมาสร้างบุญใหญ่ในการร่วมกันทำทาน และยังจะเป็นการเตรียมภาชนะของดวงใจนะครับให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสเพื่อรองรับในการประกอบพิธีบูชาข้าวพระในทุกวันอาทิตย์ต้นเดือน
เก็บเกี่ยวบุญ เพียงเท่านี้เองอำนาจบุญนะคะก็สามารถส่งผล ให้บุคคลท่านนี้ ทั้งๆที่ไม่ได้ตั้งใจมาเอาบุญด้วยซ้ำเนี่ย
สำหรับภัตตาหารข้าวสารอาหารแห้งนะครับ
ก็สามารถเปิดนรกเปิดสวรรค์นะคะให้กับ
ส่วนหนึ่งก็จะนำไปเพื่อถวายแด่คณะสงฆ์สามร้อยยี่สิบสาม
คุณครูไม่ใหญ่นะคะเคยเล่าเอาไว้ในโรงเรียนอนุบาลฝันให้ฝันวิทยา
วัดในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมไปถึงกิจกรรมสาธารณสงเคราะห์ของทางวัดพระธรรมกาย
ท่านบอกว่าครูบาอาจารย์ใส่ตั้งแต่ก่อนวันงานเจ็ดวัน
และมูลนิธิธรรมกายสืบต่อไป
พอวันมาถึงวันงาน
ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ก็เป็นการประกอบบุญญกริยาของพุทธศาสนิกชน
สิ่งแห่งแสงสว่างออนไลน์ นะคะช่วงโควิดที่ผ่านมา
ผู้มีใจรักในการทำทาน
โอ้โหหลายท่านไม่สามารถมาร่วมงานที่วัดพระธรรมกายของเราได้ก็เปิด
รักษาศีลและเจริญสมาธิภาวนา อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ
Zoom บ้าง